ตำแหน่ง helix นะคะ ร้านเจาะหูจิวลดาพัทยาใครสนใจมาได้นะจ๊ะป้าเจาะได้ทุกตำแหน่งนะคะของใบหู helix flat conch ได้หมดเลย upper lobe reverse ตำแหน่งไหนว่ายากบนใบหู ได้หมดเลย นี่นะคะ เราจะเล่น ตรงนี้กัน โอเค รักษานานนิดนึงต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือกนะคะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
โอ้
โอ้ย
หนูว่ามันเจ็บกว่าคอนอีกอ่ะคอนยังไม่เจ็บเท่านี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ มันจริงๆมันก็เนื้อเดียวกันเลยนะ เนื้อเดียวกับคอนนะ
แต่หนูว่าอันนี้เจ็บกว่าป้า
เหรอ ทนอึบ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  สวยไหมสวยไหมสวยไม่ไหวสวยไม่ไหว สวยตะโกนตะโกนว่าโอ๊ยเจ็บจังเลย ป้าจะใส่ดิสนะคะ ตัวดิสตัวนี้จะป้องกันการกระแทกให้ลูกนะคะ วันหลังตำแหน่งนี้นะคะ จะใส่ห่วงใส่อะไรก็จะสวยมากเลย เจ็บก็ต้องอดทนนะลูกนะ ดูผลงานซูมที่ผลงานสวยไหมเข้ามาที่ผลงานที่โอ้โห โอเค ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวกันนะคะ ผมยุ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ